อันนี้อะไรอ่ะ ก็จะมีสีดำๆไม่มีดิ ปะเจ
มาด้วยกันก่อน
ไปด้านนี้มาหรือเปล่า ไปด้านนี้มา ทางนี้
แป๊บอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเองลองกดดิ
ทางนี้
เออกด เอ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกไป แล้วมันเล่นยังไงอะด่านเนี้ย
อืม
จำได้ว่าต้องหาอะไรสักอย่าง
แต่ไปด้านนี้มา
เอ่อ อย่าเพิ่งใช้
อืม ว่าแอบได้ไหม
แอบทำไมก่อน
เออ
เอ๊ะเดี๋ยวของของ
เออ มีลูก
หยิบไงอะโปถอยไปดิ
ในนี้ เออ
เอ็งถอยสิ มายืนเกะกะอยู่ได้
นี้ โหสวยจะสว่างจ้า
เพื่อนอยู่ไหมเนี่ย
ไปทางนู้นแล้วอ่ะ
ในเนี่ยมันมีของเอ็งหยิบได้ปะ
ไม่ได้
ต้องทำสักอย่างก่อนเออเดี๋ยวอันนี้มีของด้วย แล้วทำไมอยู่ดีมันหยิบได้เนี่ย แป๊บนะ เอ็งอย่ากดดิ ต้องไปหาอะไรสักอย่างมา ไอ้นี่เหรอเห็นอยู่นานละ ไม่ใช่ ในนี้ ในนี้มีอยู่
อืม นี่แหละ
อันนี้ก็มีอ่ะ
อืม
เป็นเป็นของที่กดไม่ได้
หวังว่าเราจะไม่ตายนะ เว้ย
อ้าวเพื่อนบอกไปได้แล้วนี่ อ้าวแล้วเพื่อนก็ไม่บอกล่ะ อืม
เก็บไปดิ
ไปอีก
thank you
มีอะไรเปล่าเนี่ย
โฆษณา มาแล้ว แบบ นี่เลยปะ เฮ้ยมาเจอ
ไหน
อะไรวะเนี่ย โคตรเยอะ
ไหน
จิบได้ปะ
ถ่านเราไม่ได้ต้องมีไฟฉาย
เออ ต้องมีคนหนึ่งซื้ออ่ะ เพื่อนมัน มาต่อ
ทำไมมันแหลงงี้วะ
เฮียต่อเร็ว
อ่าอยู่
เอา
ทำไมมันแหลงเนี่ย
เฮียเสือที่มืด ที่มืดอ่ะ เฮียอยู่ไหนอ่ะอยู่นี่ตามเลยดิผมกลัว ผมกลัว
แล้วเพื่อนไปไหน
เออไม่รู้ดิ ไปตามเฮียไปไปทางไหนไปทางนู้น
แว็บมีตู้
ทางนั้นนี่แสง
ใคร ของอโปใช่ไหม เอ๊ะเผลอเข้าอ่ะ
มีคนปะ
อยู่ไหนอ่ะ
มีคนนี่
มาด้วย
มีคนปะ
เฮ้ยเฮียได้นี่มา
ไม่รู้ดิ ก็ได้มา มันจะเป็นของครูปะ
อ๋อเอาไปใส่ตรงนี้
อ๋อไหนวะ อ๋อ มันต้องหา เฮียไปเจอเอาเฮียอยู่ไหน
เอ๊ะห้อง
เอ้ยพอเห็นนานแล้ว ไม่ได้ประโยชน์
เดี๋ยวว่าไอ้ประตูนี้ต้องเป็นตัวใหญ่แน่เลย
เออ
เอ็มช่วยกันหาไอ้ห้องแบบนี้หน่อยดิเผื่อมันมีของ
เออ กูจะ
เพื่อนเจอแล้วเพื่อนเอ้ยเพื่อนทำไมเพื่อนไม่หยิบไปอ่ะ
อืมนั่น เดี๋ยว
ไป อย่าว่านะมันต้องมีตัวอยู่
ว่า อืมไม่ใช่ เออ มีคนปักเนี่ย
ปังเอ๊ะใครใคร
เนี่ย
ต้องไปหาฟิวอีกแล้ว
จะพูดได้เนี้ยมันจะได้ใช้ปะ
เออยังไม่ต้องใช้หรอก
ใช้ให้ใช้แล้วบอก เดี๋ยว ยัง เอาไปโดนรถชน
รถชนมันเจ็บนะ
เออ
เล่นไปยืนให้รถมันชนทำไมเอ็งก็รีบออกมาสิ
ที่ต่อเลย
ตรงนั้นน่าจะมี
มีอะไรอ่ะ
เจอละ
นี่คิดว่าใช่ตัวใหญ่ปะตัวใหญ่อะ
แล้วฟิลมันใส่ตรงไหนอะ
ตรงนู้นปะ
ตรงนี้เหรอ
เออ
ใช่ใช่
แต่หวังว่ามันจะไม่ใช่ตัวใหญ่นะ เนี่ย แต่ว่าเราจะไม่ตายที่ตัวใหญ่
เออ ขอแค่ผ่านตรงนี้ไปได้ก็พอ
อืม มีไหนเราด้วยดิ กลัวแล้ว
ประตูอีกแล้วอ่ะ
แล้วด้วยดิ
มืดอะ
เออ เออแต่แต่กลัว
เฮ้ยไฟแช็ก เย่ อย่างน้อยก็มีของให้เก็บ
อืม
เพราะห้องที่ผ่านมาคือเกลือมาก
อืม
เฮ้ย ไอเบเปิดดิโอ้ใช่ใช่
เออ
เพื่อนเหรอ
เออนั่น ปัด ไม่มีของ เพราะในนี้อ่ะ
เออเฮียรู้
คืออะไรวะ ดูเลย เฮียนกูหมดเลยเหรอเนี่ย เออประตูจริงเนี่ยเออ
มันอยู่ข้างล่าง
เออ
เอ้ยอย่าลงไป ค่อยๆย่องนะ
ยัง
และอย่าหล่นด้วย ค่อยๆ เฮียบอกให้ค่อยๆ
ไม่ใช่แล้ว
เอ็งดูทางดีๆ อย่าหล่น
มา
ไปเร็ว
เออ
เฮ้ นี่ไงเขาเอาไปใช้กันอย่างเงี้ยรีบไปดิ
เออ
ทางไหนอ่ะนี่เหรอ
เอาเนี่ย โฆษณา ดูละไม่มีแล้ว
ไอตัวนั้นอยู่ตรงนี้แหละ
ตัวอะไร ตัวไหนอ่ะ ตัวใหญ่ๆเหรอ ปะ แอบตู้ ตายคู่เลย
ไม่ทันละ
ตัวก็แอบตู้ไม่ทัน
ไฟมันไม่ได้กระพริบนะ
อืม แต่ของเยอะเออเหมือนกันเลย ก็จะไปตามเพื่อนนะ เพื่อนไปถูกทาง แล้วเราไปผิด โคตรเจ็บเข่าเลย
เอ็งไม่ชุบให้เราหน่อยเหรอ
เออเออคำตรงนี้คืออะไร เยอะ
เพื่อนมองเลย
อืม แบบแรกเราก็จำไม่ได้แล้วจะมาเล่นแบบสองทำไมวะ